เนี่ย
สลอนเลยพี่น้องเฮ็ดนาแลก็เกิดบานี่ พี่ดอกงามๆจุ่มขึ้นให้ม่
โอ ย
อืม
พี่พ่อใหญ่
โอ้
คุณแหล่คุณแหล่
อ้าวสาวแหล่บ้านหน้าเถิดเทิงเลยพี่น้องบานี่
เถิดเทิงเถิดเทิง
เถิดเทิงทรงไทย พี่แม่นเบิดยายเกดย่างมาพี่
แม่นเบิดไปพุ่นบ่
อืม นี่มาทั้งพี่บาเลย
เฮ้ย
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่สามสิบพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะพอพี่พอน้องบรรยากาศอากาศหนาวๆเด้อพี่น้องเช้านี้กับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเปลี่ยนหมายมาทางพี่เนาะ
ทางโนนทองเนาะจ้า
ทั้ง โนนทองเนาะ
แมน
กสิพาพี่พาน้องหาเห็ดล่ะพี่น้อง ตามเบิ่งเห็ดหาเก็บเห็ด ถ้าบ่ได้บ่มานก็หาหอยเดือหอยเลื่อยไปนำเนาะ
แมนจ้า
อ่ะไปลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี้เดินทางเข้าหอดไม้
ยังหนาวคือเก่า
กับ อากาศก็ยังหนาวอยู่เนาะ
แมนจ้า
จอดรถจนสั่นพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็เว้ากึกกกักกักในเด้อพี่น้องอากาศหนาวแห้งป่าก็จนสั่น อ่ะไปลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี้ว่าสิได้สิมันซ้ำใดสิได้หอยหรือว่าสิได้เห็ดก็ไปลุ้นไปติดตามนำกันพี่น้อง
ไปจ้า
อ่ะช้อนแรกแหกหมานพี่น้องยายเกดเจอเลย เป็นเห็ดดินร่วมเห็ดเห็ดหลังขำเนาะ
เรียกล้างซ้ำ
สามดอกสวยๆเลยพี่น้อง
นี่หน้าหนาวงามเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
เห็ดหน้าหนาวสวยได้ฝุ่น รูปลักษณ์เพิ่นหลายรูปแบบเด้อพี่น้องหน้าหนาว
<laughs>
<laughs> อ่ะรวมรุ่นนำกันพี่น้องเช้านี้อยู่ตัวละยายเกด
อืม มีแต่เฮ็ดหนาแหลจ้า
เห็ดหน้าแหล่แม่นบ่
แมนแมนนี่แมนบ่บ่แมน
เห็ดหนาวพี่น้องเห็ดหนาวบางแน่ยังมีจุ่มจีอยู่ เห็ดนาแหล่ขึ้นใหม่ได้นี่จุ่มขึ้นใหม่งามๆเลยพุ่น
แมนจ้า อีกจ้าสอง
เห็ดปลายฤดูกาลของแท้เด้อพี่น้องนี่ พุ่น
โอ้ยขาเพิ่นเนาะ
เห็ดนาแหล่เห็ดลังขำยายเกด
เฮ็ดนาแลนาแลม่วง
อืมอีกสองดอก
นี่เฮ็ดนาแลจ้ะตัวนี้เฮ็ดล้างขำเนาะ
นาแหล่กับลังขำอยู่นำกันเนาะ
แมน แมนจ้ะ
สองดอกสีสวยๆพี่น้อง
อือ
โอ้ยเศร้าหนาวสิไข่อยู่เดี๋ยวนี้
แมน
เบาไปน้ำสันไปน้ำพี่น้อง เดี๋ยวย่างจักหน่อยก็อบอุ่นดอกละเนาะ
แมนจ้าแหล่ม่วงจ้ะเป็นหมู่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง
อ่ะคนเก็บกะแหล่คือกันละพี่น้องมันหนาวตอนนี้ ฝน
<laughs> พี่อีกจ้า
อืมจุ่มงามๆอยู่ตัวละเนาะ
งามมาเนาะ
เห็ดหนาวของแท้เด้อพี่น้องนี่ เขาทาอยู่เด้อพี่น้องพี่จูมจิจูมยังได้เกต
โอ้ ย ไป
แม่นบ่กำลังโผล่
โอ้แม่นบ่ต้องผีพี่ไง
อืมแม่นเบิดตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 โอ้ย
นี่อุ้ยแม่นเบิดตัวนี่ จูมเพิ่นพี่น้องจูมจี อืมเพิ่นสิเกิดหลายได้นี่
แม่นมีสิทธิ์มีสิทธิ์
อืมยังเป็นจูมจีอยู่
โอ้ย
โอ้
ที่สวยจ้ะ
เห็ดหน้าแร่เห็ดหน้าแร่หนาว
คนเจ็บก็ยังหนาว
แหล่งามแห่งพี่น้องเกิดเป็นจุ่มเลยบาดนี้ เอาขอท่าเด้อพี่น้องไม้นี่
จ้า
พากันเสียงมาถ้าบ่มีเห็ดก็ว่าสิหาหอยเดือ
งานที่อีกรูปนึงจ้ะ
อืมแบบนี้เขาท่าได้พี่น้องนี่สิมานเห็ดได้พี่น้องแบบนี้
เป็นบริหารหอยดอกเนาะ
เอา จุ่มนึง กำลังโผล่ขึ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังค่ำตัวนี้ปานเห็ดก่อปาด้บ่แม่นเห็ดก่อบ่ยายเกด
อู ยค่ะ บอเฮ็ดหลังต่ำผีมูมัน
ขาคือใหญ่แท้ เฮ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นกำลังสะล้อนขึ้นเลยพุ่น
โอ้ยตัวนี้สี่พุ่นเด้อจ้ะ
สี่ก่อเป็นก่อเลยพี่น้องพุ่น
โอ้
เฮ็ดนาแหล่
จ้ะ
เฮ็ดนาแหล่น้ำหมอกพี่น้อง
แมน แกงแสบแกงหวานจ้าพี่ทักพี่อีก
แกงหวาน ทั้งพุ่นก็มีบ่หวานแต่เด้อพี่น้องเฮ็ดนานี่ เฮ็ดน้ำหมอกบ่แม่นเฮ็ดฝน
แมน ตัวนี้เฮ็ดหลังขำจ้ะ
อืม
เนาะ
สวยๆพี่น้อง สีเพิ่นนี่โอ้ ชวนฝันแน่เนาะ
พี่พี่อีก
เนี่ย
แม่บ่ดีบ่หูได้ว่าเป็นเหตุ
อืมเพิ่นเป็นขาสั่นพี่น้อง
อืม
อืม
เพิ่นบ่ยืนขึ้นหนาเดินหกเนาะ
แม่น
พี่
เนี่ย
อ๋อ
โอ้เพิ่นสิขึ้นหลายเลยเด้นี่
แม่นจีมันก็มีจัน
ก็เป็นครั้งแรกของปีเด้อพี่น้องที่มาไม้นี่ยายเกด
พี่พี่พี่บ่ยัง แม่นละเนาะน่าแลนี่
เฮ็ดนาแหละอืม
คุณ
บางแน่พี่น้องนี่สะล้อนเลยนี่ ใจเย็นอย่าเกดอย่าย่างแห้งเพิ่นสิแล่นหนีก่อนผุดโอ้ยมีแต่งามๆบาดนี่
พี่พี่ พี่ พี่ จะเบิ่งพี่
พี่น้องมีแต่งามๆพุ่น พุ่นเป็นสายมาแต่พุ่น
เอาตัวนี้ก่อนเด้อ
อืม มีแต่ดอกตุ่มๆบาดนี่
อืม สีก็สวย
อืม
นี่ เบิ่งบ่ดีเนาะ บ่เห็น
เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเพราะว่าขาเพิ่นเตี้ยพี่น้อง
อืม อืม
อืมสนอยู่ใต้ใบไม้แห้ง
พี่ก็เห็นดอกบานพี่
โอ้ที่แรกเห็นต้นนี้เนาะ
เออเห็นดอกบานพี่ที่ละ
อืม บานอยู่ในป่าพี่พี่น้อง
พี่อีกุน
ผุนดอกนึง
แตกเลย
รูปลักษณ์เพิ่นจังสีแกงหวานเด้อพี่น้อง
โอ้ย แตกออกเป็นเปียงเลยมันหนาวแห้ง
อืม สองดอก
ตัวนี้มันถือแดดเนาะ
อืม นี่แต่ดอกงามๆเนาะ
ตัวนี้เฮ็ดล้างคำเนี่ย
พี่พี่น้อง ตัวนี้หลังคำ
ตัวนี้ก็ล้างคำ
อืม ตัวผุนเฮ็ดนาแหล่
เฮ็ดนาแลจ้ะ
ดอกที่สวย
สวยแล่ๆเลย
สองดอก
นี่เฮ็ดล้างคำจ้ะ
ตุกเห็ดนี่ก็ลังเขียวเนาะ
แม่นจ้า ว่าไข่เขียว
ย่างห้าแดดแหละพี่น้องมานี่ หลังคำดอกสวยๆเลยพี่น้อง ก็หลังเขียวบ่
แม่
อ้าจูมแม่พี่น้องงามแห้งสวยไหลทีตีเลยพี่น้อง
สวยเลยค่ะ สวย ก้อยประเจ็บบานไปแล้วว่าหันดอกหนึ่ง <laughs> บอกว่าตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาผีพี่
ก็ละ ก็หลังเขียว
คนเล็กว่าผีเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ อืมเขาท้าแห้งพี่น้อง
เพราะว่าอยู่ใสก็สิออกเนาะ
แมนป่าได้ก็สิออกคือกันล่ะคิดว่า
แม่นจ้ะ
อากาศเพิ่นใด
อุ้ยพี่
เป็นเฮ็ดน้ำหมอกของแท้ล่ะพี่น้อง
หลังเขียวหลังเขียว
กำลังรุดดินขึ้นมาจูมงามแห้งพี่น้อง
งามจ้า
นี่ดอกงามๆนี่ เฮ็ดแดงหลังคำ โอ้ยสะอ่อนสีเพิ่น
โอ้ยยางไปยางมา ยางไปยางมาเหงื่อสิแตกเลย
หมานอยู่พี่น้องกันจังสิพอเรื่อยอยู่
ทางพุ่นอีก
ทั้งปีจูมงามๆเลยพี่
โอ้ยพี่อีก
แน่
โอ้ยพ่อใหญ่เดี๋ยวเด้อ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเห็นบ่นั่น
ใส่ละ อืม จูมน่าแหละ
บ่ได้เห็นบ่นี่นี่นี่
อืมจีหน่อยเพิ่นแมน
มื้ออื่นใหญ่เด้นี่ พี่ โอ้กี่หน่อยเพิ่นหลายแฮงบ่ใหญ่พี่โอ้ย
เจ้าคือแหล่ได้แหล่ดีแท้
แดม่วงจ้าพุ่น
อืมแหล่ม่วง
พี่ทางพี่บักหลายดอก
กันจังสีสัญญาณความหมานเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้อง ถือว่าพอเรื่อยเนาะน่าแหล่เฮ็ดหลังคำอยู่น้ำกัน
แม่นจ้าเฮ็ดอะไร นี่จ้ะ
อืม
พี่อีก บ่พี่
นะมาเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง รอเก็บเห็ดหนาวน้ำกัน
<laughs>
เพิ่นยังมีหลงเหลือขึ้นอยู่พี่น้องเป็นเห็ดน้ำหมอกเห็ดอากาศหนาวนี่ล่ะ ทาเด้อพี่น้อง
หลังคำจ้า
ไม้ที่เก็บอยู่ตอนนี้กับปลาบันนนทองแล้วพี่น้องเอาสอง
อุ้ยสาม
<laughs> สอนกันอยู่พี่น้องนาแลดอกงามๆมึงเนี่ย
เพิ่นสอน
ไผสิคิดว่าอากาศหนาวๆสิมีเห็ดงามปานนี้เกิดมึงเนี่ย
ใช้ละมูเพิ่น
จูมจีเพิ่นพี่น้องเห็ดนาแล
โอ้ยเนาะ
อืมทั้งปีเห็ดหลังค่ำมานี่
อยู่นำกันเลย
อืมเกิดข้างกัน
สองจ้ะ
เอาจัดเลย
ไปเร็วบ่เห็นเด้อพี่น้อง
เอา ไปเร็วบ่เห็นสีเพิ่นกลมกลืน
แมน
ขาเพิ่นกระเตียน้ำละพี่น้อง นาแลเนาะตัวนี้
แมนมันในกีเพิ่น
นาแลม่วง จีเพิ่นยังอยู่ใต้ดินอยู่พี่น้องนี่ มาพอดีแต่ยายเกต
เอาคนมา
ที่บ่ได้หาหอยเด้อพี่น้องมื้อนี้คันลักษณะจังซี่
แมน สิไปหาจังได้เห็ดมีอยู่
<laughs> แต่ก็เตรียมเสียมมานำอยู่พี่น้อง
กันลื่น
อืมเตรียมแผนสองมานำ
เฮ็ดล้างซ้ำก็เฮ็ดนาแหล่จ้ะ
อยู่น้ำกันอีกสวยๆพี่น้อง
เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะ
อุ้ยเพิ่นมาคืองามแท้ พูน
งามไรที่ติ
หลากสีสันเด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้
สวยๆเลย
กสิมานเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมหลากสีเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นจำพวก เฮ็ดนาแลม่วงเฮ็ดหลังคำ พวกเฮ็ดนาขาวพวกนี้แหละเนาะ
จ้า
เขาท่าอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่ลงมาติดหอนห้องพี่พันนี่
นี่จ้ะ
เฮ็ดหลังคำพี่น้องตัวนี้
พุ่นอีกดอกหนึ่ง
ใส่
พี่
สีแม่มาหยากแต่เด้อพี่น้องใครในแต่ขาขาว อ่ำต่ำดีแห้ง
อำทำยังดีพร้อมนะ
มาเบิ่งแน่นี่ ก็คือโผดแต่อยู่ใต้อุ้มใหม่นี่ปูน
โอ้ย
อุ้ย หลากสีอีหลีพี่น้องมานี่ อุ้ยสวยไหลทีตีเลยพี่น้อง
โอ้ย
หมานแล้วหมานแล้วมานี่
บ่มันสิว่าจังได้
ปูน เพอเวอเพเวอยู่พี่น้อง
พี่อีกหลังเขียวจ้า
อืมตัวนั้นก็หลังเขียว เกิดป้าปนกันเลยบ่านี่
แมน
หลากหลายเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมพี่น้องเตานี่การขุดมังห้อยเดือให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าเฮ็ดเบิดแล้วบ่ <laughs> เอฟ ซี พี่น้องก็เรียกร้องว่าเฮ็ดเบิดแล้วบ่ยังมีอยู่พี่น้องเฮ็ดก็ได้ก็สิมีป้าปลาย แต่ว่าไม้นี่เขาทาอยู่เนาะ
ขอทาอยู่
ย่างพอย่างพอเลยพี่น้องเป็นจำพวกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมนี่ล่ะพี่น้องแต่ละดอก
โอ้
ใจเย็นใจเก็ด เพิ่นเห็นแนวงามๆแล้วเต้นใส่เลยนั่นมีมีตัวซ่อนอยู่
เอามี มีหนอกบนอยู่
อืม เกตเป็นกอเลยบานี่ เป็นกอเลยฝุ่นป๊าด
เจ้าคือมาเฮ็ดอยู่จังซี่
ที่สวยแท้ สี่ผุนไหนน่ะ
สี่เนาะ
อืม
อุ้ยอีดีจ้ะ
แม่ขาอวบวบพี่น้อง อืม
ป้า
แกงนี่โอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องหวานเฮ็ดหนาหนาวนี่ โอ้ รูปลักษณ์เพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดหนาว เพิ่นสิมักแตก
แตก
มีเสียงคนมาบ้านี่ พี่น้องแต่ละจูม สะอ่อนสีสัน
พี่ โอ้ยเนาะ
คนอีกจูมหนึ่ง
เฮ็ดบดไหม
สองดอก
โอ้
สองดอกสวยๆที่แหลกอยู่สองคนบัดนี้เต็มแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องทั้งเงินมันก็มาคือกัน แพ็คคู่สวยๆพี่น้อง
กันพอนี่ก็งามขนาด
อืม กันพอก็สวยเนาะ
แม่น
เอฟ ซี พี่น้องอยากให้เก็บเห็ดให้เบิ่งจัด ขนาห้อยให้เบิ่งเพิ่นว่าอยากเก็บเห็ดโอ้ยอยากเบิ่งเก็บเห็ด <laughs> เห็ดเพิ่นก็ยังพอมีอยู่ดอกพี่น้องบางเทื่อก็ อยากเปลี่ยนแนวเปลี่ยนวิถีให้พี่ให้น้องรับชมทั้งคุณก็มีบ่ยายเกต
สองจูงงามๆเลยจ้ะ
สองจุ่มงามๆ
จัดให้แล้ว
มันส่งถ่ายเดือนเลยเนาะ
จ้า
เก็บแล้วสองดอกวังหันบ่เห็นดอกนี่นี่
อืม โอ้สวยๆเลยจ้ะ
อืมสีจังสีปัดอยู่ในกอหญ้าเนาะ
แมน
ดอกนึงสวยๆ
อุ้ย เจระดอกกับบตีเด้อจ้ะ
บ่ตี หนานี่ถือว่างามสุดละพี่น้อง
สวยจ้ะ
คันเฮ็ดแหล่เพิ่นว่าสวยคนแหล่เพิ่นว่าบ่งาม อุ้ยแนมไปคือสลอนแท้ยายเกตบาดนี้
ว่า
มีแต่เฮ็ดหน้าแหล่พี่น้องก็หน้าแห้งพี่น้องจุ่มจีหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่นะ เอ้าผู้นั่งเบิ่งก็มีเด้อพี่น้องบาดนี้ นั่งเบิ่งเก็บเห็ด
นี่จ้ะ เฮ็ดหน้าแล
เฮ็ดห่น้าแหล่พี่น้องมึงแน่พุ่น
นางให้กำลังใจวะ
อืมนั่งให้กำลังใจยายเกต เอฟ ซี ทางใดเนาะบาด
เลดอุลม
อำเภอเดชอำเภอเลดเนาะ
อำเภอเลดจ้ะสวยๆเลยจ้า
ทีมงานอำเภอเดช
ไปทุกหมาย
อืมเก่ง
ลุยทุกหมาย
เก่งได้อำเภอเดชนี่ หูทุกไม้หูก็คนส่องป่าอีกเก่งแห้งนอ สีสวยๆอีกดอกหนึง
พี่อีกสิ
เอาว่าเป็นดอกเดียว
หมดแล้วนี่รุ่นผู้เก็บ <laughs> หนาไหลจนพับ
ลักษณะจังสีกระแสบเด้อพี่น้องเฮ็ดหนาเนี่ยมีแต่งามๆบาดนี้ มีแต่งามๆพี่น้องพูน
นี่จ้า ปุ้ยพ่อใหญ่นั่นจุ่มนั่นจุ่ม
อ่านี่จุ่มเพิ่นพี่น้องนี่ สีเพิ่นแนมหายากเลยเด้อพี่น้อง
นี่ นี่ มันจังสีเนี่ยเห็นไง <laughs> ปุ้
เพิ่นในบานเนาะ
ย บานค่ะ
นี่พี่น้องนี่
บานยังสวย
บานสวยปู ตะอ่อนขาอันตันอยู่
บุ้ยมันเป็นเงาเลย
ปุ่นแพ็คคู่พี่น้องบานนี่เอ้า ตรงนี้
เอาขั้นมาขั้นมา
ไทยทำจนได้ข้านพี่น้องบาน โอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ที่เต็มกระตาแล้วเนาะให้ล่ะสิบ่สะอ่อนพวก
เนาะ
ดอกเห็ด สวยๆ
นี่จ้า
หลากสีสันเลยมื้อนี้พี่น้องสวยบ่นี่
โอ้ยมึงที่ไหน
โอนเห็ดคนส่องป่าบ่ธรรมดาเด้องามแม่งได
พี่เอกจ้ะ
ปุ่นพี่น้องดอกหนึงปุ่นเอาเอาคนอยากสีแห้ง
เดี๋ยว เออ สี่แนวซ่อน
เอฟ ซี พี่น้องทั้งอำเภอเดชหลายคักมื้อนี้พี่น้องตาสะอ่อนแห้ง
พี่หอมเพิ่นกันยางไปหนีว่าหันเฮ็ดยายเกด
อืมเฮ็ดไผเฮ็ดมันยังวะ
นี่
อืมยังบ่ถึกมุมก็บ่เห็นเพิ่น
แม่นจ้ะ พี่เอกจ้ะ
สามดอกสวยๆเลยพี่น้องในนี่ เฮ็ดหลังค่ำตัวนี้
แม่นจ้ะ
เฮ็ดหลังค่ำนี่เฮ็ดหลากสีสันพี่น้อง
นี่ดอกที่สี่
แน่ สีสีสวยคักพี่น้องเอ้ยเห็ด
ขา
แน่พี่น้องเฮ็ดนาแหล่จุ่มสลอนเลยบาดนี้ เอ้า
นี่จ้ะ พี่อีกเฮ็ดเด่น
คิดว่าเพิ่นสิเศร้าเกิดบ่แม่นพี่น้องเพิ่นยังเกิดเสยอยู่พุ่นจูมจีเพิ่นเต็มอยู่พุ่น
นี่ละคอยว่าฝ่าไล่ ฝ่าไล่เฮ็ดตัวนี้บ่
อืมสภาพอากาศปีนี้เดายากเนาะ
นั่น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 
ใช่ล่ะ
นี่แน่กีเด่น
อ๋อ สมงามฟอนออมจังเก็บไปหยังยายเกด
ฝอนนอมบ่ได้เด้
ปานเฮ็ดก่อพี่น้องมึงเนี่ยปาด้
อุ ยขา
โผดโพแห้ง
จุ่มแม่
ปาดดอกนี่ก็ได้
เอาสอง
เอาสองผลตัวนั้น
โอ้
สวยผมมีสีตีพี่น้องสองดอกอยู่นี่
โอ้
พี่ดอกหนึ่ง
บุ้ยขายาวแห้ง
อืมเจออีกเนาะ
เจออีกสองจ้า
หลังคำ
แมน
แดงหลังคำ
อุ้ย พี่
บ่ว่าสิเป็นเห็ดแดงหลังคำบ่ว่าสิเป็นเห็ดนาแหล่พี่น้องมีแต่ดอกสวยๆพุ่น ก็ถือว่าเพิ่นเกิดพ่อไร่อยู่เนาะ
แมนจ้า
แหล่พักกันเว้ากันไว้ว่าสิหาพ่อได้แกงอ้อเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็ว่าสิหาหอยเดือต่อ เอาไปมาบ่แม่นพี่น้องบาดนี้
โอ้ยเดือบ่หา
อืม ยายเกดพายเซ่แล้วพุ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจุ่มเลยตัวนี้
อืม เจ้ามาพอหวกเนาะ
เห็ดลังส่ำถือว่าเกิดดีเด้อพี่น้องไม้นี่
แมน นี่จ้ะ
ไม้ป่าป่านุ่นทองก็เป็นครั้งแรกของปีที่คนส่องป่ามาไม้นี่ครั้งแรกมากก็ไข่อยู่พี่น้องบ่ผิดหวัง
ปีนี้บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาได้ครั้งแรกเลยล่ะปีนี้
ปีนี้ อืม พี่จ้ะ
ต้นฤดูกาลก็บ่ได้มาคนอีกพี่น้องปีนี้สิอยู่ป่าน้องเมฆกับสั่งหอม
แมน บ้านบกก็ไปหันไปหนีเนาะ
อืม อืมมันบกก็ไปบ่กี่ครั้งท้ายฤดูกาลค่อยได้มาไม้นี่ก็เข้าท่าอยู่พี่น้อง
พี่
พูน
โอ้ย
นิ่มบ่
นิ่ม
นิ่มบ่เอา อืมขัดเอาสวย
นี่จ้ะ
ว่าสิมันเล่นๆเอาไปมามันอีหลี
หมานอีหลี
<laughs> หล่นตาเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยายเกดจมละบาดนี้ เอาตามาหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งสิไม่ลดเนาะ
จ้า
แหลม่วง ปานเฮ็ดกอพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ พี่ทางพี่อีก
เฮ็ดแดงหลังคำ บ่คิดว่าเพิ่นสิหลายปานนี้พี่น้องก็เลยเอากระตาไว้รถ หน่วยหนึ่งพายมาหน่วยหนึ่ง
ขยันเพิ่นบ่ออกเนาะ
น่า อืม น่าตอนนี้เหลือตาแล้ว
พอเสือ
สิได้ขอเสือเอาได้บ่านี่
พี่ทางพี่อีกมันก็บ่มีอยู่นะ
พี่น้องนะตอนนี้เต็มกระตาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องปุ้ยสะอ่อนแห้งมึงเนี่ย สะอ่อนสีสันเพิ่นพี่น้องพุ่นหลากหลายสีเด้อพี่น้อง เฮ็ดหนาวเฮ็ดน้ำหมอกแกงหวานหวาน แต่เก็บใส่ ไอ้ใบตองเนาะบาดนี้
แม่น
<laughs> ฮะเก็บใส่ใบตองไปก่อนไปใส่กระตาอยู่รถ กระตาเอามาสองใบอยู่พี่น้องแต่ว่าใบรถอันหนึ่งดอกสวยๆพุ่นดอกหนึ่ง นั่นเป็นจังสันตัวละพี่น้องย่ามเปิ้นมัน <laughs> เฮ็ดหลังคำ
พี่ทางพี่นาแลจ้ะ
อืมทางพุ่นปัดเป็นเฮ็ดนาแหล่พี่น้องเพิ่นเกิดน้ำกัน
<laughs>
ก็ถือว่าเพิ่นเกิดคักเด้อพี่น้อง
แม่นได้เบิดทุกคนเนาะ
อืม เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็มาหลายหลายหมานเบิดทุกคนอยู่พี่น้องสวยๆหลังคำ
ผลจุ่มหนึ่งจ้ะ
อ่ะหลุดกระตาที่สองเบิ่งพี่น้องที่เต็มบ่
คอยว่าเต็มเอาให้เต็มจะค่อยเมื่อ
<laughs> ตาใหญ่เด้อตัวนี้ว่าพอเลื่อยมันเลื่อยอยู่พี่น้อง เปลี่ยนไม้แล้วเด้อพี่น้องบ้านี้
แม่น
ไม้นั่นพี่น้องมาหลายแห้งนี่เจอเฮ็ดกอบ้านี้
พี่อีกจุ่มหนึ่งจ้าทางพี่
ปุ่นอีกจุ่มเนาะ
กอแดง ก็อยู่แดดโพด
แดดแจ่มเลยบ้านี้ ฝุ่นดอกนึง
อุ้ยขาคุณแม่
ขาอวบยังว่าเฮ็ดตัวนี้ทั้งนั้นยายเกด
เฮ็ดนาแลจ้ะ
เอาทั้งปีเฮ็ดหลังต่ำพี่น้องพี่น้องปีนี้อีหยังก็เกิดขึ้นได้ยังว่า
แมน
พูนสะล้อนขึ้นเลย
พี่จ้ะ
เป็นเฮ็ดนาแหล่พี่น้องตัวนี้บางแน่จูมจีเพิ่น อืมเขาทาเนาะหลังค่ำพี่น้องเพอเบอร์เลย
เฮ้ย
ผุนดอกหนึ่ง
พี่อีกจ้ะ พอเวอร์ไปยังแข็งงามแล้ว
อืม เห็ดหนาวเพิ่นสิแข็งดีเนาะ
จ้า
นาแลม่วง
พี่อีกจ้ะ
อืมเห็ดน้ำหมอกถือว่าเกิดลายเด้อพี่น้อง
ตายเลย เกิดหลายปีนี้ละข่อยว่าหมู่ว่านฝ่าไล่
อืม
เฮ็ดบดบ่ข่อยว่าที่ใดใดเฮ็ดนาเลย <laughs> บอกแล้ว
จำพวกเห็ดนาแลเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปเนาะ
แม่นจ้ะ
โห อืม ป้าได้ก็สิเกิดอยู่บ่จักเนาะ
แม่นโอ้
ดอก
ย
นาแลม่วงตัวนี้ เอาเก็บบ่เศร้ามีสิทธิ์หลุนเด้อพี่น้องกระตาที่สอง
ตาที่สองเนาะ อ๋อมันเต็มสองตาค่อยเมื่อ
มือนี้มือสันมันดีพี่น้อง
<laughs> มือสิ้นเดือนมือมาน
อืมมือมันทรงถ่ายเดือน อืมย่างไปใส่ก็พ่อได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกจากไม้นั่นก็ยังพออยู่พี่น้องแสดงว่าเกิดทุกไม้อยู่นี่
ของงามเนาะ เกิดทุกไม้จ้ะ
อืม ดอกมันงาม
เกือบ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 
เกือบเนาะ เฮ็ดน้ำหมอกป่าอำเภอบุญทลิกคนส่งป่าส่งเขาประกวดพี่น้อง
พี่จุ่มหนึ่ง
พี่น้องตาสะอ่อนแห้ง
เศร้าพี่ก่อน
เอ้า กล้องอยู่ในเศร้าไปพุ่นละบาดนี่ อืมถือว่าเพิ่นมีเด้อพี่น้อง
คนมักเศร้า
พอหน้าแห้งก็มาพี่น้อง
ยามตกเทศน้ำโม
อืมกำลังจุ่มงามๆพุ่น ถือว่าอลังการเฮ็ดไอ
ปลายฤดูกาล
เฮ็ดปลายฤดูกาลเฮ็ดหนาวส่งท้ายปีพี่น้องเฮ็ดดินเฮ็ดร่วม
เกิดเบิดทุกไม้เนาะเป็นจังได
อืมนี่ล่ะพี่น้องเป็นแดงๆเลยพุ่น
เป็นตาสะอ่อนบ่
หลากสีสันเลยเนาะ
เฮ้ย
ก่อนสิไปหาหอยเดือน่ะคือจังเพิ่นสิถอยพี่น้อง
แมน
ก็เลยว่าเพิ่นสิยุบสิเศร้าว่าแม่นเพิ่นสิรอบสุดท้ายบ่แม่น เกิดใหม่ขึ้นมาอีกแซวเลยพี่น้องบัดนี้ขอบคุณหลายๆที่เกิดให้เก็บอีกรอบ
อื ม โอ้ยว่าเพิ่นสิบ่เกิด
ว่าแม่น อืมว่าแม่นสิสั่งลากันแล้วบ่แม่น
บ่แมน ยังลอยกันอยู่
อืม ยังลอยเกิดอยู่พี่น้องสะล้อนเลย เฮ็ดหน้ารองหน้าแลก็มีเด้อพี่น้องเฮ็ดหน้าขาวพวกนี้ <laughs> ยังบัดนี้
มาแล้ว
หน้าแลบ่
แมน
หน้าแลพี่น้อง
มึงเด้อ
อืม
ข่อยเบิ่งทางนี่ก่อนข่อยว่าแม่นแมนเฮ็ดแมนบ่พี่
แม่นบ่ยายเกด
โอ้ยนาเละ
อุ้ยดอกยางงามตัวนั้นเฮ็ดหน้าแล
พี่
เอา
พี
เอาสะล้อนเลยพี่น้องมานี่
่ พี่พี่พี่
แม่นเบิดน้อยยายเกด
แม่นจ้า
เอาเคลียร์ใบตองออกเคลียร์ใบไม้ออก แม่นเบิดบานี่พี่น้องเฮ็ดนาแลก็เกิดบานี่ พี่ดอกงามๆจุ่มขึ้นให้ม่
โอ ย
อืม
พี่พ่อใหญ่ คุณแหล่คุณแหล่
เอาสาวแหล่บ้านหน้าเถิดเทิงเลยพี่น้องบานี่
เถิดเทิงเถิดเทิง
เถิดเทิงทรงไทย พี่แม่นเบิดยายเกดย่างมาพี่
แม่นเบิดไปพุ่น
อืม นี่มาทั้งพี่บาเลย
เออ
เพิ่นสิอยู่ใต้ใบตองหลายเด้อพี่น้องนี่ยายเกดนี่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 ต่อหน้านี่
ไหน นี่
อืมกำลังบานแหย่มบานงาเอาเป็นกองยาวๆพี่น้องพี่
มาพี่อีกคน พี่ขึ้นไปพุ่นไม่จะจูมมันนี่
เอาโดดขึ้นไปผลมีแต่จูมจีบาดนี้มีแต่จูมเพิ่น
พี่พี่คน
จูมจีขึ้นใหม่มืออื่นนี่สลอนเลยได้นี่
แมน
อืมมึงเนี่ย
นี่จ้ะ
อืมสาวแหล่จังได้จังมาส่งถ่ายครับแต่บาดนี้แหล่สวยๆพี่น้อง
นี่
อืมสาวแหล่บานหน้าส่งถ่ายคือกันบาดนี้
อุ้ย
ฟูน บูยูและพี่น้องเอ้ยตาที่สองก็ได้เอาแค่แกงอ้อ เล่มพอได้แกงอ้อแล้วก็สิหาหอยเดือพิษคาดเลยพี่น้องเศร้านี่เฮ็ดเอ้ย นี่เฮ็ด <laughs>
คุณบอกไอ้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เพิ่น เพิ่นสิบ่คือหน้าฝนเด้อพี่น้อง ยันยายเกดย่างเหยียบเบิ่งแน่พุ่น
คุณว่าเดี๋ยวคุณนะ
อยู่ใต้ใบตอง นี่ก็แม่นได้นี่
แม่น
นี่ นั่น แลม่วงพี่น้อง
แหล่ม่วงจ้า ม่วงแล้ว
อืมสาวแหล่ขาเตี่ย หนานี่มาขาเพิ่นสิเตี่ยเด้อพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้พี่ยายเกด
อุ้ยเนาะ
อืม เตี่ยก็บ่ตีดอกขา
แม่น
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ ใครสิฮู้ว่าเจ้าสิเกิดทรงถ่ายอีก ข้อยก็จนได้ไปหาหำบักห้อยเดือเมื่อวาน อาจารย์ให้ เอฟ ซี พี่น้องนำละเมื่อวานพี่น้อง
คนเรียกร้องมาหลาย
อืม
คอยห้ามคอยเดือเจ้าบอกคอยมาเก็บเห็ด <laughs>
เก็บเพชรให้จัดหนักเลยเนาะบาดนี้เนาะ
จัดหนักเลยพี่น้องเอ้ย
เอาสิเต็มสองกระบุงกระตาเลยเด้อพี่น้องบาดนี้คักแห้งมันมีแต่สาวแหล่มีว่าสาวเมิดบาดนี้
ละไอ้
โอ้
ดอกสองดอกแรกของมือเนาะ
แมน เป็นผึ่งดำผึ่งตับกล้วยล่ะพี่น้องเฮ็ดปลาหลากสีพี่น้อง
อื ม
เกิดทรงถ่ายปีคักแน่บาดนี้
พี่จ้า
โอน
พี่อีกจ้า
อืมเข้าตาแห้ง
เฮ้ย
ตาที่สองสิหล่นโจโกแล้วพี่น้องบาดนี้ขาลายหนาวเพิ่นสิไปประมาณนี้พี่น้องมึงแน่นะ
<laughs>
<laughs> ขาแตกเกือบเบิด เด้อพี่น้องนี่เฮ็ดผึ่งขาลายได้นี่ <laughs> นั่นโดนอากาศหนาว เฮ็ดผึ่งขาลายอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยจะมา
<laughs> สีเพิ่นเนาะ
สีคลาสสิกเถอะเนาะ
อ่ะพี่น้อง ในที่สุดก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิปมาเบิ่งความอลังการความใดความหมานพี่น้อง หมานส่งท้ายเดือนเนาะยายเกต
แม่นจ้าโอ้ยมานกากมานแหน่มัน
หมานส่งท้ายเดือนพฤศจิกาเลยพี่น้องเสาร์วันที่สามสิบพฤศจิกาพี่น้อง เฮ็ดดินร่วมหลากสีสันเนาะ
เฮ็ดล้างแหล่เฮ็ดล้างต่ำ เบ้อ
เฮ็ดนาแหลม่วงเฮ็ดลังซ้ำเฮ็ดดินร่วมทั่วไปพี่น้องหลากสีสันล้นสองกาตาพี่น้องสะออนความใดความหมานนำกันแน่บ่สะออนหยังสะออนสีเพิ่นพี่น้องเบิ่งแน่
สีสีงามอีหลี
สีงามอีหลีหลากหลายสีสันด้วยเด้อพี่น้องเบิ่งแน่
ในดอกเดียวมีอยู่สามสี่สี
แม่น เห็ดป่าธรรมชาติอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเพิ่นเกิดส่งท้ายฤดูกาลคักแน่แห้ง เป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปเห็ดนาแลนี่ล่ะพี่น้อง จำพวกเห็ดกอเห็ดดินเนาะ
จ้า
อุ้ยคักแน่แห้งพี่น้องยอดได้ยอดมันอลังการคักมื้อนี้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเนาะยายเกต
สุดยอดคือเก่าละจ้า
บ่หาหอยเดือบ่
บ่
<laughs> เตรียมเสียมมานำเด้อพี่น้องมื้อเช้านี่เตรียมเสียมมานำเถื่อบ่ได้เฮ็ดบ่มานเฮ็ดก็พอได้หาหอยเดือต่อเป็นแผนสองแต่ว่าปรากฏว่า
เกินคาด
เกินขาดเนาะ
แม่นจ้า
จนบ่มีตาใส่พี่น้องเอากระตามาสองใบเต็มเป็นที่เรียบร้อย อ้าวยอดได้ยอดมานเสานี่ก็สุดยอดอยู่พี่น้อง อ่าหลังจากนี้ก็สิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านล่ะพี่น้องบ้านนี้ก็คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องมื้อนี้โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องอ่ะพี่น้องหลังจากเอายอดได้ยอดหมานให้พี่ให้น้องรับชมกันซีเมนเดินทางกลับแล้วพี่น้องบัดนี้ ส่วนความใดความหมันอลังการส่งท้ายปีพี่น้องส่งท้ายเดือนพฤศจิกาเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะปีนี้ปีหกแปดนี่ก็เหลืออีกเดือนเดียวเด้อพี่น้องก็สิเบิดละ คนส่องป่ากับยายเกดยังเอาความอลังการเฮ็ดป่ามาฝากพี่ฝากน้องได้อยู่พี่น้อง สวดสองตาโจโก้เลยมื้อนี้ อ่ะคอยลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับเสาร์นี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องมืออื่น อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ